สิเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย สิเกิดชาติใดเฮาก็พี่น้องกันฮักกันไว้เด้อ
สบายดี พบกับ LT Vision ลาวเปิดตัวแอปพลิเคชัน Policy Watch เพื่อให้ข้อมูลการอำนวยความสะดวก เมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาครับ ท่านนางวาลีเวสพงศ์รองประธานสภาการค้าและอุตสาหกรรมแห่งชาติสปป.ลาว และนายคอลินฮิลหัวหน้าฝ่ายเศรษฐกิจการศึกษาและพลังงาน องค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกาประจำสปป.ลาว และผู้แทนกรมแผนการและการร่วมมือกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าสปป.ลาว ผู้บริหารระดับสูงและสมาชิก แอล เอ็น ซี ซี ไอ และสมาคมนักธุรกิจเข้าร่วมพิธีเปิดแอปพลิเคชัน Policy Watch บนมือถืออย่างเป็นทางการ แอปพลิเคชันดังกล่าวถูกออกแบบและพัฒนาขึ้นเพื่อให้ข้อมูลการอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี ท่านนางวาลีได้กล่าวขอบคุณ ยู เอส เอ ไอ ดี ที่ให้การช่วยเหลือและพัฒนาแอปพลิเคชันดังกล่าว โดยแอปพลิเคชัน Policy Watch ได้รับทุนการพัฒนาจาก ยู เอส เอ ไอ ดี เพื่อเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมกิจกรรมที่เกี่ยวกับการปฏิรูปนโยบายในสปป.ลาว เช่น การประชุมลาว Business Forum กลไกการปรึกษาหารือ ภาครัฐ และภาคธุรกิจระดับแขวงในแขวงภาคเหนือ โดยการสนับสนุนของโครงการส่งเสริมขีดความสามารถในการแข่งขันและการค้าสปป.ลาว และกลไกการปรึกษาหารือ ภาครัฐ และภาคธุรกิจแขวงจำปาสัก โดยการสนับสนุนของโครงการสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำเนินธุรกิจในสปป.ลาว นอกจากนี้ครับ Policy Watch ยังเป็นเครื่องมือในการกระจายข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความคืบหน้าของการปฏิรูประเบียบและนโยบายต่างๆ นายคอลินฮิลได้กล่าวครับว่า ยู เอส เอ ไอ ดี มีความภาคภูมิใจที่ได้ให้การสนับสนุนการพัฒนาแอปพลิเคชันดังกล่าวภายใต้โครงการสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำเนินธุรกิจในสปป.ลาว เพื่อช่วยเพิ่มบทบาทและก็ภารกิจที่สำคัญที่ แอล เอ็น ซี ซี ไอ กำลังดำเนินการอยู่ โดยเฉพาะในการประชาสัมพันธ์การปฏิรูปนโยบาย และการปรับปรุงกลไกที่ปรึกษาระหว่างภาครัฐกับภาคธุรกิจ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการดำเนินธุรกิจในสปป.ลาวให้ดียิ่งขึ้น แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในครั้งหน้า สบายดี